ค่ะความพร้อมของน้องๆตอนนี้เป็นไงบ้างคะเรื่องของอาการบาดเจ็บ
ก็อาการบาดเจ็บก็มี 2-3 คนนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่
ค่ะความพร้อมเรื่องของเกมพรุ่งนี้ค่ะ ภายในทีมเป็นไงบ้างคะ
ก็ผู้เล่นของเราก็ค่อนข้างที่จะสลับ เปลี่ยนกันได้นะครับ ก็หวังว่า ได้มีโอกาส ได้ลงสนามสำหรับ น้องๆที่ยังไม่มีโอกาสลงเล่น
ค่ะเกมกับจีนในวันพรุ่งนี้ค่ะคิดว่ารูปแบบของเราจะสามารถเก็บแต้มได้ไหมคะ
ก็มองไปถึงเกมที่แล้วคือเรายัง น้องๆยังไม่ค่อยกล้าที่จะเล่นเกมรุกมากเท่าไหร่นะครับก็2วันที่ผ่านมาเราก็ฝึกซ้อมให้น้องกล้าเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็คอยบอกเขาว่าให้กล้าที่จะสร้างเกมรุก ก็หวังว่าเกมเจอจีนก็ เราก็น่าจะมีโอกาสได้แต้ม
ค่ะค่ะกับน้องๆชุดนี้ค่ะยังไม่มีประสบการณ์ในระดับนานาชาติมากพอค่ะโค้ชมีวิธีการพูดกับน้องๆยังไงบ้างคะ
ก็ แน่นอนครับเราขาดเกมที่มันมีคุณภาพนะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือให้เขาได้เรียนรู้คอนเซ็ปต์ของทีมให้มากที่สุดนะครับก็พยายามให้เขา เรียนรู้แล้วก็ทำตามคอนเซ็ปต์ของทีมให้ได้มากที่สุด